สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยค่านิยมไทยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองเมืองไทยแสนดีกันก่อนค่ะ เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ทำมาหากิน แผ่นดินของเรา ปลูกเรือนสร้างเหย้า อยู่ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุข สนุกสนาน เราตั้งถิ่นฐาน ไว้จนยิ่งใหญ่ เมืองไทยเรานี้ แสนดีกระไร เรารักเมืองไทย ยิ่งชีพเราเอย ถ้าเราพูดถึงคนไทยนะคะ เราก็จะนึกถึง 3 สิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือความเป็นชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยนะคะ องค์ปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 เป็นรัชกาลปัจจุบันค่ะ ต่อไปเราไปดูความหมายของธงชาติไทยกันบ้างค่ะ ธงชาติไทยหรือที่เราเรียกกันว่าธงไตรรงค์ มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้วยกันทั้งหมด 3 สี 5 แถบค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูความภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ ในเรื่องของวันสำคัญของศาสนา อาทิเช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และวันออกพรรษาค่ะ ประชาชนจะยึดถือปฏิบัติกันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะ ต่อไปเป็นวันสำคัญของชาติไทยค่ะ อาทิเช่น วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันสุนทรภู่ค่ะ ภาษาประจำชาติไทยนะคะ นั่นก็คือภาษาไทยนั่นเองค่ะ เป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหรือว่าการเขียนค่ะ วัฒนธรรมไทย คือการไปลามาไหว้นะคะ ทักทายด้วยคำว่าสวัสดีค่ะ อาหารไทยได้แก่ ผัดไทย ต้มยำกุ้ง และขนมไทยค่ะ ต่อไปไปดูความน่าอยู่ในสังคมไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าคนไทยมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีมารยาทดี รู้จักกาลเทศะ และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ค่ะ มีการบำรุงศาสนาโดยการเข้าวัดทำบุญตักบาตร ต่อไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในเมืองไทยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัด หรือว่าเป็นธรรมชาติภูเขานะคะ ซึ่งเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ เชิญชวนให้ทุกคนเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ